ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงพูดกันว่าถ้ามาภูเก็ตไม่ได้กินโกเบนซ์ถือว่ามาไม่ถึง สมคำล่ำลือที่เขาได้รับรางวัลMichelinครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เรารอเขาเสิร์ฟมาเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้มาแล้ว ข้าวต้มแห้ง เราจะขอชิมดูแม่คลุกไปเรียบร้อยแล้วต้องคลุกใช่ไหมนี่
ตรงข้างๆบอกไม่รู้เหมือนกัน
มาลองชิมดูก่อน มา อันนี้ผมตักเป็นข้าวกับกระเทียมถือว่าอร่อยอยู่ชิมน้ำซุปหน่อยดิ ว้าวน้ำซุปอร่อย นี่อันนี้คือเขาบอกเลยว่าหมูกรอบเนี่ยทีเด็ดมากลองดู หมูกรอบอร่อย ผมกำลังดูอยู่ว่าเขากินกันยังไงเขาจะราดน้ำซุปเข้าไปไหมหรือปรุงอะไรไหมแต่ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะลองกระดูกหมูดูบ้างเป็นกระดูกสันหลังนี่ เนื้อล้วนๆ หอมมาก หอมแบบ หอมจัดๆอ่ะคือมันเป็น feeling แบบว่ารสชาติกลมกล่อมอ่ะเหมือนเวลาเราเมามาแห้งๆมาซัดข้าวต้มแห้งเนี้ยฟื้นตื่นแบบฟินก่อนนอน feeling นี้เลยให้ดูตับ เรียกได้ว่าเต็มช้อน อร่อยมาก ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงพูดกันว่าถ้ามาภูเก็ตไม่ได้กินโกเบนซ์ถือว่ามาไม่ถึง โอ้โห
กินข้าวเปล่าๆก่อนได้ไหมอยากลองชิมมันเหมือนไม่ใช่แค่ข้าวสวยหุงเฉยๆยังไงไม่รู้อะ
ดูก่อน
อืมเธอ
มีรสชาติอ่ะ
เธอพลาดมากที่ไม่ได้กินข้าวเฉยๆลอง
ไม่กินแล้ว
ข้าวเฉยๆเลยนะ
จะใช่คำแรกไง
ยังไม่คลุกนะ เหรอเหมือนเขาปรุงตั้งแต่ตอนหุงข้าว
ใช่
แค่ข้าวก็อร่อยแล้วอะกินน้ำซุปเลยแล้วกัน อือหือ โอ้โหดี
ดีใช่ไหม
ดีดีดี
ในระหว่างนี้อ้าวเป็นไงบ้างเรากินหมดแล้วนะเนี่ยคนนี้ดูดิ อันนี้คืออะไรข้าวหมู เป็นไง
นุ่ม
นุ่ม
สรุปต้องคลุกไหม
อ้าวแย่แล้วใครรู้วิธีการกินคอมเมนต์บอกว่าหน่อยว่าสรุปต้องคลุกไหมน่าจะต้องคลุกให้มันเข้ากันว่ะ
เนาะ
แล้วมันอยู่คนละที่กับ
อ่ะคลุก
อ่ะคลุก
อร่อยตรงกระเทียมเจียวกับกากหมูนี่แหละ
ใช่ทีเด็ดเลยอะ
อืม ติดใจน้ำซุปป่ะเธอ
น้ำซุปอร่อยมากหอมมาก
อันนี้มันคือไข่ที่เขาเคี่ยวใช่ปะ
ใช่
โอ้โห คุณพระเขาบอกว่ามีสาขาเดียวใช่ปะอยากให้ไปเปิดที่กรุงเทพเลยอะ
ใช่ ถ้าเปิดกรุงเทพนี่แตกเลยนะ
จริงกรุงเทพแตกเลยอะ อื้อหือ
ลองกินหมูเขาดูสิหมูสับอ่ะ
หมูเด้งเหรอ
หมูเด้งไม่ต้องกินกะอย่างอื่นนะกินแต่หมูนะ ได้พริกไทยเน้น
เหรอ
อืม
มาลองชิมน้ำซุปดูยังน้ำซุปอร่อยมากดูดิของโบหมดแล้ว
อืมอร่อยอ่ะ
ลองชิมน้ำซุปดู
อร่อยอร่อย
เป็นไง
เขาต้มอยู่เนี่ยเขาเคี่ยวอยู่เมื่อกี้เขาตักเทตักเทนั่นแหละ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่เอานี่อันนี้พูดเลยว่าทีเด็ดที่สุดในจาน นั่นคือหมูกรอบครับผม
อืม ใช่ อืม
เป็นยังไงเป็นยังไงหมูกรอบ
สำหรับเขาเขาว่ามันไม่ถึงขนาดนั้น
อ้าวจริงเหรอไม่อร่อยเหรอหรือว่ายังไง
มันไม่ใช่ไม่อร่อยแต่ว่าเขาชอบ texture ของหนังหมูที่มันฟูอ่ะ
อ๋อ
คือหมูกรอบหนังฟูๆกรอบๆใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้เหมือนหนังเขาลีนอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วแต่คนชอบถ้าสมมติว่าชามเนี้ยเขาจะชอบกินเครื่องในมากกว่า
อ๋อ นี่เครื่องใน
เครื่องในเขาทำสะอาด
นี่เครื่องใน
คือเขาแบบคำโตๆแบบชิ้นใหญ่ๆคำโตๆแล้วแบบมันกินแล้วมันแบบเอ้ยเป็นเครื่องในที่สะอาดมากอ่ะอันเนี้ยจะชอบมากชอบมากกว่าหมูกรอบ
บาบเข้าไป
อืม
สำหรับม้าชอบอะไร
ชอบหมูเด้ง ได้พริกไทยเน้นๆ ไม่ต้องกินกับอะไร
กินเข้าไปกิน
พริกไทยเน้นๆ
อ่า
อืมน้ำซุปอร่อยอยู่แล้วอะแล้วเจอหมูเปื่อยๆอะ
หมูเปื่อยๆแบบเมาๆอยู่คือตื่นอะต่างอะ
เธอ เธอเอ้ย ตื่นเลยซ้ำซ้ำ อืม อร่อยต้องสั่งอ่ะกินคู่กันอร่อยมากเลย
คืออร่อยมากอันเนี้ย อ่ะ ลองกินดูแม่บอกว่าหมูเด้งอร่อย อุ้ยพริกไทยมาเต็มอร่อย หมูเด้งอร่อยมาก ถ้าให้ผมพูดนะอาจจะไม่ได้ถูกปากคนกินรสจัดมากเพราะว่าคือมันก็จะเป็นแนวแบบรสชาติกลมกล่อมนัวๆเข้ากันด้วยกันกินเพลินๆเคี้ยวหมูกรอบเค็มๆแต่มันไม่ได้จัดจ้านไงนึกออกปะมันก็ต้องเป็นแนวแบบอาหารจืดๆหน่อยแต่รสชาติกลมกล่อมและอร่อยสมคำล่ำลือสมกับการที่เขาได้รับรางวัลMichelinครับผมถือว่าครั้งในชีวิตต้องมากินนะถ้าใครอยากลองมากินก็มาได้ครับที่จังหวัดภูเก็ตผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนผมก็เปิด Google Map มาเหมือนกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้พลาดคลิปใหม่ๆใครมีร้านไหนเด็ดๆโดนๆหรือเป็นจังหวัดอื่นคอมเมนต์กันมาได้ผมพร้อมตะลุยกินตอนนี้พร้อมบุกป่าลุยฝนเลยใช่ไหม แม่บอกใช่ ไป <laughs> ก่อนแล้วครับบ๊ายบายขอไปกินก่อนนี่ โอ้ว่ะเครื่องในอร่อยมากเลยอ่ะกินแล้วมันรู้สึกแบบไม่คาวนะแล้วมันมีความเค็มๆด้วย ใช่ เดี๋ยว <laughs> ไม่ผมตั้งใจมาอุดหนุนจริงๆ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยอุดหนุนแม่
อุ้ยขอบ
เที่ยวนี้ทานเลย
คุณมาก
สาแวะมาหา
อุ้ยขอบคุณมากเลย
จ้าจ้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณ ครับอร่อยมากครับผมเพิ่งมาเคยกินครั้งแรกอร่อยมากจริงๆขอบคุณมากครับอาม่าเขาเลี้ยงเขาไม่คิดตังค์
ทำไมอ่ะ
เขาบอกครั้งหน้าค่อยมากินใหม่
แฟนคลับเหรอ
อาม่าเขาไม่คิดตังค์อาม่าเป็นแฟนคลับ จริง
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ อาม่าเขาเคยดูเรา
เอาเหรอ
อาม่า ขอบคุณมาก
คือเราอะไม่ได้นัดล่วงหน้าเพื่อขอเขามาถ่าย
ใช่คือเราตั้งใจ
คือเราตั้งใจมาอุดหนุนจริงๆเนาะ
คือผมมาตั้งใจจะมารีวิวเองไม่ได้แบบมาขอไม่ได้ขอเขาถ่ายด้วยบุกมาลุยเองเลยแบบเรียวๆเลยแต่อาม่าก็เห็นอาม่าก็แบบเหมือนเป็นแฟนคลับอะเลี้ยงหมดเลย <laughs> โหสุดยอดมากประทับใจเลยอาม่าครับขอบคุณอีกรอบนะครับผม
จ้าจ้าจ้าไปไปไปเดินทาง
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
มากค่ะขายดีๆนะคะ
ปลอดภัย ค่ะยินดีจ้ายินดีจ้า
ขายดีๆรวยๆนะคะ
ครับผม
แข็งแรงนะคะ
ค่
แข็งแร
<laughs>
ะ
งแข็งแรง
จ้า